เชียงใหม่48 มาปะมาปะกันเนอะ เฮาจะก้อยบวมตัว หมู่เฮาหมดอกหมดใจ ใครที่มาปะกันมาแต่แต่เลย แต่เลย มาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการขายของ BNK48 นะคะ เดอะสกอร์ก็ยาวไปยาวไปเลยค่ะเนาะ ก็วันนี้จะมาขายของนะคะ จะเป็นโปสการ์ดอย่างเดียวนะ จะเป็นโปสการ์ดอย่างนี้นะ โปสการ์ด ของเหลือเป็นโปสการ์ดนะ เห็นไหม โปสการ์ดนะ โปสการ์ดเหลือประมาณนี้เลยเนาะ โปสการ์ด ก็เดี๋ยวเริ่มดูสินค้าไปเลย อย่างแรกจะเป็นโปสการ์ดไข่มุกนะครับ ในราคาใบละ นี่คือราคามัน 50 ใช่ไหม แต่ราคาตอนนี้ลดอยู่ก็เหลือไข่มุกใบนี้ 40 บาทนะครับ ใบละ 40 บาทเนาะ สองใบ 60 บาทนะ สองใบ 60 บาท นี่เหมือนกันเลยเนาะ สองใบ 60 บาทเนาะ ดูเมมเบอร์ต่อไปเลย จ๋าใบนี้ 20 บาทนะครับ ของแท้เนาะ จ๋า 20 บาทนะ ประมาณนี้เลยจ๋า 20 บาทเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตาหวาน ตาหวานใบละ 50 นะ แต่ลดราคาเหลือใบละ 40 บาทเนาะ ตาหวาน ตาหวาน 40 บาทนะ ตาหวาน 40 บาทเนาะ ปูเป้ 40 บาทนะครับ ปูเป้ 40 บาทนะครับ เจนนิส 50 บาทนะครับ จาก 60 เหลือ 50 บาทนะครับ ปันให้ฟรีนะครับ ปันให้ฟรีเพราะมีตำหนิตรงนี้ แล้วก็ตำหนิตรงนี้นะคะ เล็บยังไม่ได้ตัดเลย แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นออน <coughs> ออนใบนี้ให้ 20 เพราะเหมือนมันจะมีตำหนิเห็นไหมทุกคน มันจะมีตำหนิพวกรอยตรงเนี้ย เออ นั่นแหละตามซอกนี้เนาะ อันนี้ก็ให้ราคา 20 บาทนะพี่ออน 20 เนาะ แล้วก็เป็นไม้เลือกตั้งนะ 20 บาทเนาะ แล้วก็แนทาลีน ใบละ 20 นะ ใบละ 20 พร้อมโอน 30 บาทนะ แนทาลีน พร้อมโอน 30 บาทนะ พร้อมโอน 30 บาทเนาะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย